ยายหมูกินอะไรยายหมู
กินขาแพ้แพ้มันสิชี้ปากว่า
มัน
อันนี้ผักผิง
อืม
กิน ยายหมูกินยายแกะไม่ต้องยกหรอกยายเขาดีไซน์สวย
อืม
เจ้าเออเจ้าจะเป็นยกของเขา
มากเลย เออค่อยๆหั่นกิน
นี่อันนั้นข้างในน่ะชีส
บอโพเตโต้ไอมันฝรั่ง อืมมือของก็กินให้โชว์แต่พี่น้อง
วันนี้ยายหมูไฮโซนิดนึงนะฮะ พากันกินไฮโซนิดนึงมาเที่ยวมาเก๊านานๆที
ซิมแม่ผู้ใดจะซิมอ่ะ
วันละ
อืมกูบ่กินแล้ว อู้แม่น้ำก่อย
เพื่อนๆอิ่มไปหมดแล้วยายหมูมาสุดท้ายเพื่อน เราสั่ง
พี่นางชิมไหมพี่นาง
เวอร์วังอลังการ
ไม่เอาป้าเอาเลย อิ่มแล้ว น้าจอยบอกไม่ชวนเลยนะ
จัดไป
อืม
บอกเรามากกับจอย
อร่อยอร่อย
แม่มึงกินยังไงนะมึงเสร็จมึงอยู่แล้วล่ะก้าเสื้อหน้านี่
อืม
ไอ้ที่แล้วแล้วแล้วแม่ลวด
เอากัน
อืม
โอเคค่ะ โอเคพี่น้องขอบคุณนะคะ
อืม เออ
試用嚟喎。
เป็นไง
มา
เป็นจังสี่ได้ไหมหวานๆเนี่ยนะจังหน่อยสีแซ่บ
ร้อนนะลูก
คือมันเข้มไปมันไม่ไหวนะ
จับไม่สอนไหมเหรอ
แซ่บเหรอยาย
จอย
อืม
เราไม่ใช่คอกาแฟขนาดนั้นน่ะ
ไม่โอเคอยู่กับข้าวเขาในร้านโอเคทุกอย่าง
เราต้องหวานนิดๆไง
เนี่ยอยู่
อืม
โอ้ขาบักใหญ่
ไทยกำลั งได้ที่แต่กำลังจะเปิดประมาณนี้
ขาเป็นไงด้วยจ้ะ
ตรงนี้มันก็น่าเข้าแล้วเนาะ
อุ้ยขาแกะ
ขาแกะไอ้หมูกินแกะ
ไม่ต้องเอาเยอะเราเอาแค่พอดีพอดี
โอ้โหน่องบักใหญ่โอ้โห
อืม
มากเข้าไป
น้ำลายคือน้ำลายน้ำพองบุญอาจกันได้
sorry จ้ะ โอเค
อืม
สะอ่อนสะอ่อนขาแกะ
ชิมนะพี่นะ
บักใหญ่เลยเนาะ
อืม
ขาน้องมันไง
ชิม
น่องเลย
อืมเขาถึงบอกว่าทำยากไง
น่อง
อืมอืมอืม
ใช้เวลา
อ่า
สร้างก้อนมูครับแต่ของยายหมูทั้งทีหลังเพื่อนนะฮะ
นี่ก็อร่อย
เออไม่ไหวแล้วเอาพอ
โอเคครับผมขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้
กาแฟแก้วนี้ก็เต็มที่แล้วเนี่ยพี่
ขอบคุณครับโอเคครับ